คนอยู่คอนโดนะที่จอดรถยนต์เนี่ยก็น้อยแสนน้อยอยู่แล้วยังจะมีรถเก่านะครับมาจอดเป็นซากอยู่อีกคอนโดใครเคยเจอแบบนี้บ้างนะครับวันนี้มาดูกันวิธีการจัดการกับซากรถในคอนโดนะครับว่าจัดการอย่างไรได้บ้างแต่ก่อนจะไปดูนะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb ของเราด้วยครับ อันดับแรกทุกคนเมื่อกี้ตอน bullet เกริ่นนำไปว่ามันมีเรื่องของสัดส่วนที่จอดรถนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคอนโดเนี่ยตามกฎหมายแล้วนะครับส่วนใหญ่จะกำหนดให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถจอดรถได้นะครับห้องละ 1-2 คัน ซึ่งเขามีกฎที่ออกมานะครับเป็นรูปเป็นร่างเลยคือ ถ้าคอนโดของคุณนะครับอยู่ภายในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยและห้องพักของคุณนะครับมีพื้นที่ตั้งแต่ 60 ตารางเมตรขึ้นไปเนี่ยจะต้องจอดรถยนต์ได้นะครับ1คันต่อ 1 ห้องเป็นอย่างต่ำนะและถ้าเกิดว่าคอนโดของคุณนะครับอยู่นอกเขตกรุงเทพมหานครและเป็นห้องพักที่มีขนาดตั้งแต่ 60 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับจะต้องจอดรถยนต์ได้ 1 คันต่อ 2 ห้องนั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดว่าจากคำนวณนะครับตามพื้นที่ของตัวอาคารเนี่ยอาคารนะครับที่มีพื้นที่ก่อสร้างนะครับมากกว่า 1,000 ตารางเมตร และสูงมากกว่า 15 เมตรนะครับจะสามารถแบ่งได้ตามนี้เลยคือคอนโดนะครับถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยทุกๆพื้นที่ก่อสร้าง 120 ตารางเมตรนะครับจะต้องมีที่จอดรถยนต์ 1 คัน และถ้าเกิดว่าคอนโดโครงการนี้นะครับอยู่ภายนอกเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยทุกๆพื้นที่นะครับ240 ตารางเมตร จะต้องจอดรถยนต์ได้ 1 คันครับขั้นตอนการแก้ปัญหาซากรถในคอนโดมาครับทุกคนเข้าเรื่องการปัญหารถเก่าจอดทิ้งเนี่ยบอกเลยว่ามีทุกที่แน่นอนนะครับจะมีกี่คันเนี่ยก็ตามแต่ละที่ไป แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วคนจะเลือกที่จะพยายามที่จะแจ้งเจ้าของก่อนใช่ไหมครับว่าเฮ้ยรถของคุณเนี่ยมาจอดที่นี่นานเกินไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่ารถเสียเนี่ยควรจะเคลื่อนย้ายไปซ่อม หรือว่าหาที่จอดที่ไม่กินทับพื้นที่ของคนอื่นนะครับเพราะว่าคอนโดบางโครงการนะครับรถเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการวนเข้าออกนะครับเพื่อใช้งานพื้นที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างในการแจ้งเรื่องเกี่ยวกับซากรถในคอนโดนะครับข้อแรกเลยคือติดต่อกับฝ่ายบริหารโครงการนะครับหรือส่วนนิติบุคคลของคอนโดนั้นนะครับขั้นนี้คือขั้นตอนแรกเลย ลูกบ้านที่เห็นว่าเฮ้ยรถคันนี้เนี่ยมันจอดนานแล้วนะครับมันจะกลายเป็นซากหรือเปล่า หรือว่ารถคันนี้เนี่ยดูท่าทางแล้วไม่สามารถที่จะขับได้นะครับกลัวว่าจะจอดแล้วอยู่นานเกินไปนะครับก็อาจจะต้องเริ่มมีการถ่ายรูปนะครับให้นิติดูเป็นการส่งไปทางไลน์นะครับทางอีเมลหรือไปแจ้งกับตัวนิติโดยตรงเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ครับทุกคนเป็นขั้นตอนแรกๆเลย เวลาแจ้งไปนะครับก็แจ้งด้วยว่ารถเนี่ยอยู่ชั้นไหนอาคารอะไรนะครับเลขทะเบียน หรือถ้าเกิดว่าสติกเกอร์เนี่ยมีเลขห้องบอกนะครับก็แจ้งไปด้วยเลยครับและขั้นตอนต่อมาคือฝ่ายนิติบุคคลนะครับจะออกจดหมายแจ้งเตือน หรือประกาศให้ย้ายรถครับถ้าเกิดนิติเนี่ยรับเรื่องเราไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็จะมีการประกาศเลยว่าโอเค รถคันนี้เนี่ยดูท่าทีแล้วเหมือนจะจอดนานเกินไปแล้วนะ มีความผิดปกติจอดแช่จอดนานรถเสียอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะมีการประกาศออกมาเลย บางที่นะครับประกาศไปที่ LINE หรือว่าช่องทางการติดต่อนะครับของเจ้าของรถก่อนเป็นอันดับแรก และถ้าเกิดว่าเจ้าของยังคงเงียบอยู่นะครับจะเริ่มมีการติดป้ายประกาศตามพื้นที่ส่วนกลางด้วยนะครับซึ่งในการแจ้งเตือนเจ้าของรถครับทุกคนเขาจะมีการบอกด้วยว่าระยะเวลาที่ต้องการให้ย้ายรถนะครับเป็นกี่วันนับจากวันที่ประกาศ ค่าปรับในการจอดเกินเวลาเท่าไหร่บ้างนะครับทุกอย่างจะต้องมีแจ้งครบถ้วนเลย และถ้าเกิดว่าเจ้าของรถไม่ทำตามนะครับอาจจะมีการย้ายรถเป็นขั้นต่อไปครับ และสุดท้ายครับทุกคนเมื่อซากรถคันดังกล่าวนะครับไม่สามารถติดต่อเจ้าของได้ หรือว่าเจ้าของเนี่ยไม่ยอมมาเคลื่อนย้ายรถออกไปนะครับก็จะมีมาตรการต่อไปคือการแจ้งเตือนว่าเรานะครับหรือว่านิติบุคคลเนี่ยกำลังจะย้ายรถของคุณออกไปแล้วนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ครับทุกคนนิติจะประกาศนะครับในไลน์กลุ่มลูกบ้าน หรือประกาศใน LINE Official เลยว่าโอเค รถคันนี้จะต้องถูกเคลื่อนย้ายออกจากคอนโดนะครับด้วยเหตุผลเรื่องของพื้นที่จอดรถนะครับเรื่องของการจอดเกินเวลาหรืออะไรก็ตามแต่ ซึ่งอันนี้ต้องประกาศให้ทุกคนในคอนโดรับทราบทั่วกันนะครับและต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาเป็นพยานในการเคลื่อนย้ายรถด้วย เหตุผลนะครับที่ต้องมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องเนื่องจากว่านิติบุคคลเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนย้ายทรัพย์สินนะครับของลูกบ้านได้เองครับทุกคน และรถเก่าคันนี้นะครับมักจะถูกย้ายไปอยู่ในพื้นที่ของสน.นะครับแล้วก็ให้เจ้าของได้ไปติดต่อรับคืน ซึ่งถ้าเกิดนิติบุคคลนะครับมีพื้นที่ในโครงการที่สามารถเคลื่อนย้ายนะครับซากรถคันนั้นเนี่ยไปไว้ได้นะครับก็สามารถเอาไปไว้พักพิงได้ชั่วคราวได้เหมือนกันครับทุกคนครับอันนี้เป็นเพิ่มเติมให้ตอนท้ายก่อนจะปิดคลิปนะครับว่าหลายคนอาจจะมีคำถามในหัวเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยในเมื่อฉันเป็นเจ้าของร่วมหรือว่าผู้เช่าเหมือนกันทำไมฉันถึงไม่สามารถจอดรถ1คันเนี่ยทิ้งเอาไว้ในช่องจอดเรื่อยๆได้นะครับเป็นต้องบอกว่าพื้นที่จอดรถในคอนโดเนี่ยทุกคนทราบกันดีว่ามันไม่ได้มีครบทุกห้องนะครับและก็เพียงพอมากนักในหลายๆโครงการใช่ไหมครับในบางโครงการเนี่ยเขาจะมีการกำหนดนะครับว่าห้ามจอดรถทิ้งไว้ในคอนโดเนี่ยเกินกี่สัปดาห์หรือว่ากี่วันนะครับเพื่อให้การจราจรในโครงการเนี่ยมัน flow ไปมีการสลับเข้าออกนะครับของรถต่างๆทำให้ที่จอดเนี่ยหมุนเวียนเพียงพอด้วยนะครับสมมุติว่ามีรถจอดนะครับแช่นานเลยเป็นเดือนเลยเนี่ยประมาณ20คันในคอนโดใช่ไหมครับมันทำให้สัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่จอดรถที่เขาคิดมาเนี่ยมันเสียไปด้วยครับและทั้งหมดนี้ครับทุกคนคือเรื่องของการเคลื่อนย้ายซากรถในคอนโดนะครับนิติบุคคลจะต้องทำงานร่วมกับตำรวจครับทุกคนทุกกรณีเลยนะเพื่อป้องกันปัญหากับเจ้าของรถนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ครับทุกคนเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb ของเราด้วยนะครับคลิป talk คลิปหน้าจะมา talk กันเรื่องอะไรเป็นฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ